น้อง คืนวันที่หนึ่งพฤษภา
พระปิ่นมงคล ตรึกตรองเรื่อง ปิ่นทองอรส พระไทยเสียง สรด นึกถึงอรสเหลือล้น ให้ลูก เสียงว่าวหาคู่ ระยัง หมดผู้กันไม่หาย นางแก้วหน้ามามาเก็บได้ รูปร่างเร็วร้ายโสมม แกงใช้นางแก้ว มันทำลูก อุอายบุก ทำเดียว ทำลูกให้ได้ คนเดียว ลูกปิ่นไม่เกี่ยวปะปน ให้ลูกปิ่นไปแต่งงาน แม้จากไปนานปีกว่า นางแก้วคอย รอยหายหน้า เลยหมดปัญญา ย่อยน ถ้าทำลูกชาย ไม่ได้ นางแก้วต้องตายเป็นผี
คนใจร้าย
ทำมันไม่มา ลูกไม่มี มันจึงโรบรี หลีกลน ฉันเกลียดนางแก้วเหม็นกลิ่น ฟังใจ พระปิ่น มงคล
คนอคติ
ใช่แล้ว
พี่เป็นพ่อ น้องเป็นแม่ ควรเผื่อแผ่ อารี สะใภ้คนไหน ควรปราณี ใจจะไม่มี กุศล พระเอาความเกลียด ความชัง เข้า มาเฝ้า นิวรณ์จึงเกิดฤทธิ์พิษรุงรังหัวอกสะท้อนท่วมท้น จะนั่งจะนอนก็ไม่สนิท เพราะมี ดวงจิตมืดมน
ครับผัวเมียคู่นี้ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ครับ
ใคร ไหน ฮะ แม่คุณใจดีโอ้โหแม่จิตมีกุศล แม่รักชอบนางคนแล้วกับเพศคนก็ไม่ใช่ม้าก็ไม่เชิญนี่มนทาฉันถามอะไรเธออย่าง ปิ่นทองลูกของเราแท้ๆเนาะทำไมเธอไม่รักเธอกลับไปเอาใจใส่แก้วหน้าม้ามันเป็นใครฮะเป็นญาติใครในห้องเธอ
แล้วเจ้าพี่ เมื่อไหร่จะเลิกแทงครับไปอยู่แก้วหน้าม้าสักทีฮะ
ทำไมอ่ะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าพี่ไม่รักลูกปิ่นทองทั้งรักทั้งห่วงแต่ส่วนแม่หนูแก้วนะหม่อมฉันรู้สึกสงสารและความใจร้ายใจดำของเจ้าพี่นี่แหละ
ป้า และเธอรู้หรือเปล่าที่ปิ่นทองต้องจากฉันไปก็เพราะเธอคนเดียว
มาครับพบกับเจ้าหมื่นเจ้าขุน
ก็พี่แหละไม่ใช่ว่า
เถียงเลย
พร้อมด้วยปิ่นทอง
เขาหัวทะเลมองไม่เห็น
เธอจะทำให้ลูกกัน
มันไส้
พูดกับเธอ
ถวายบังคมสำหรับฟาบา
พบกับพระเอกน้องบิ๊กครับเป็นปิ่นทองเป็นกับพระเอกทองหยอดนะครับ
เอา เจ้ามือนะคุณ
พระเจ้าค่ะ
นี่ก็กลับมาแล้วมาแล้วแสดงว่าลูกชายข้าปิ่นทองก็กลับมาด้วย
มาแล้ว
ดูพระหัตถ์ขวา
และอยู่ไหนปิ่นทองอยู่ไหน
ขอเดชะกระหม่อมปิ่นทองกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
โอ้ ย ปิ่นทองลูกพ่อ เอา
เป็นยังไงบ้างลูกฮะ
เอาปิ่นทองลูกพ่อ
ครั้งนี้ลำบากมากแค่ไหนบอกไม่ได้โอ๊ย
เอาปิ่น โอ้โห
อุ๊ยตายแล้ว
นี่ อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเจ้าพี่
อะไรเนี่ยคุณอะไรฮะ
ฮะไหนบอก
ฉันจะกอดลูกของฉันอะไรมาขวางฉัน
ไหนบอกไม่ชอบไงสะกิดทำไม
ไม่ได้ติดฉันเองเธออะไรมาขวางฉันไว้
ก็อะไรอ่ะ
เอ้าฉันจะกอดลูกของฉัน
อ้าวก็คุณฉันก็จะกอดลูกของฉันบ้างละสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสด็จแม่ เสด็จพ่อเนี่ยโหยังไม่หยุดทะเลาะกันอีก
อืม
กระหม่อมฉันเพิ่งกลับมาวันนี้ก็ทะเลาะกันอีกแล้ว
อ้าวก็ได้ลูก
อย่าทะเลาะกันเลย
ในฐานะที่ปิ่นทองมานะพ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันวันหนึ่งก็ได้
กระหม่อมขอร้องนะพี่ค่ะ
พ่ออยากรู้ปิ่นทองลูกพ่อการไปมาโรวิถีพระสมารีพระบรมเจ้าถูกใจเจ้าหรือเปล่า
พระสมาลีน่ารักสวยถูกใจกระหม่อมฉัน
และการเดินทางครั้งนี้
แต่การเดินทางมีอุปสรรค
อุปสรรคอะไรลูก
ถามพี่หมื่นพี่ขุนเลย
อุปสรรคพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มีอุปสรรคนะลูกเรา
หมายความว่ายังไง
ระหว่างการเดินเรือในมหาสมุทรนั่น
อืม ถูกต้อง
โอ้โหเกิดพายุ
ฮะ
มีพายุ
มีพายุ
พายุโอ้โห
โอ้
หมุน
ย
น้ำเนี่ยเกิดเป็นน้ำวนเลย
เหรอ
น้ำวนใหญ่มากเลย
น้ำมันด้วย
ใช่ก็ขึ้นในสูงสามสิบเมตร
โอ้โหเร็ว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 
เรือมาแค่ดิ่งลงไปดิ่งลงไปดิ่งลงไปในในในน้ำวนอ่ะ
ดิ่งลงไป อ๋อ
หมุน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 ไปหมุนมาเรือเราไม่ได้ไปคนโขดหินเมืองกันตัง
ชนโขดหินเมืองกันตัง
และเมืองตังเป็นเมืองยักษ์เลยพี่นะ
เจ้าพี่โอ้ยผมจะกลัวไหมคะโอ้ยวาทาไม่ถูกเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหธรรมดา
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
อะไรอะไรอะไรบอกพี่ที่เป็นอะไร
ลืมตัวไปคะเจ้าพี่ขอโทษ
เป็นอะไรจ๊ะ
ด้วยความกลัวนะไปเข้าว่าฉันกลัวกลัวจริงๆก็กลัวยักษ์ไงกลัว
กลัวอะไรกลัวอะไร
ยวยักษ์นะไหมคะ
อ๋อกลัวยักษ์
ยักษ์มีเขี้ยวอ่ะ
กลัวเขี้ยวยักษ์
เพคะ
เดี๋ยวก็กระเด้งมาทับเขี้ยวพี่หรอก
ของท่านมีเขี้ยวเหรอ
พูดจาน่าเกลียด
ไม่มีฉันไม่ใช่ยักษ์
ไม่
เจ้าก่อนทนโขดหินเมืองคาถาแล้วจะเป็นเมืองยักษ์แล้วเป็นยังไงกันลูกพ่อ
แต่ว่ามีคนดีมีฝีมือมาช่วยกระหม่อมฉันเอาไว้เขาชื่อว่ามานพมานพเนี่ยเก่งมาก
อืม
ได้ฆ่ายักษ์พาราดาตาย และที่สำคัญในกระหม่อมฉันเนี่ยก็เลยให้ พวกยักษ์เนี่ย นำลูกสาวยักษ์เนี่ยมาเป็นตัวประกัน
เหรอ
เพื่ออนาคตในภายภาคหน้าพวกยักษ์เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาคิดคดทรยศต่อเราในภายภาคหน้าไงพี่ค่ะก็หมดเลยนำลูกยักษ์กลับมาที่นี่ด้วย
ลูก
เป็น
ลูกเหรอ
ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะ
ทำไมเสด็จแม่
นำลูกยักษ์เข้ามาอยู่ในเมืองได้ไงลูกแม่
นั่นสิลูกนี่
ยังนึกดูที่วันดีคืนดีเกิดหิวขึ้นมาแล้วจับหม่อมแม่กินแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ
เสด็จแม่ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นราชธิดายักษ์ก็จริงแต่ว่าเป็นมนุษย์เหมือนกับพระมารดาของเขา
เป็นมนุษย์เหรอ
ไม่มีเขี้ยวไม่ต้องกลัวว่าจะมากัดกินเสด็จแม่แน่นอน
แน่นะลูกนะ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัลครับ
เสด็จแม่ รับรางวัลทางด้านนู้นก่อน ขอบคุณนะครับ
ขอเวลาที่นี้ครับสำหรับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับสบู่เลยด้วยนะครับ โอ้โห ตูดมันเล่า ผมมองใคร
มองฝ่าบาทได้
มองเสด็จพ่อเรา
ตูดไม่พอจะโคกซะมั้ง
ไหนล่ะลูกพ่ออยากเห็น
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาของเสด็จพ่อ
หม่อมฉันเจ้าสุวรรณพร้อมด้วยน้องจันทรถวายบังคมด้วยเพคะ
เป็นไงพี่คะ
อ๋อ
ถวายบังคมเพคะ
นี่เป็นมนุษย์พระเจ้าค่ะมนุษย์
เห็นลองสองนึกถูกใจจะยอมใจใหญ่ ยอม
อะไร
อะไรเนี่ย
ปากมันเค็ม
มือทำตะเข็ม
เป็นไรยังไงของตัวเองก็นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนั้นน่ะของลูก
เสด็จพ่อนี่เมียกระหม่อมฉัน
เหรอลูก
พี่ค่ะเสด็จพ่อเนี่ยไม่ได้แล้วกระหม่อมฉันจองหมดแล้ว
เพคะ
เดี๋ยวแบ่งให้พ่อสักคนได้ไหม
เสด็จพ่อ
พ่อกำลังกระหายผู้หญิงแล้ว
ฝ่าบาทต้องเที่ยว
มีปัญญาแล้ว
ฝ่าบาทต้องไปบาร์โฮสพระเจ้าค่ะ
ไปกับพ่อมึงเหรอบาโฮสอ่ะ
กระหม่อมฉันให้สองนางไปพักก่อนดีกว่า
เอา ไปลูกไปทำเนื้อทำตัวให้สบาย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเพคะไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
เดี๋ยวพี่ตามเข้าไปนะ
มาค่ะ
นี่เปิดปิดทองมาหาพ่อ
เสด็จพ่อ
พ่อนะ
ลูกมีเรื่องจะกล่าวถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
คือระหว่างที่ลูกไปพักเรืออยู่
อะไร
ริมชายฝั่งเนี่ยลูกไปลูกไปเจอผู้หญิงคนสวยถูกใจให้นามว่าแม่มณี
อืม
แล้วลูกเนี่ย มีเสียกันจนมีมณีตั้งท้องด้วยพี่ค่ะ
เหรอ
มีลูกด้วยกันด้วย
ฮะ
แต่ก็หมดฉันต้องจากนางมาก่อนถึงจะถึงไปเจอยักษ์เนี่ยแหละพี่ค่ะ
อ้าว
แล้ว
แล้วเจอแม่หนูแก้วบ้างไหมลูก
เอ๊ะมันทา
เสด็จแม่
เขาพูดอะไรให้มันเป็นสิริมงคลเลย
อืม
ฮะ
พูดเรื่องจริงอ่ะ
จะไปพูดถึงมันทำไมลูกเรากลับมาก็ดีแล้วใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขานะ
ก็เป็นห่วงแม่หนูแก้วนะสิ
มันไม่มาก็ดีแล้วเสด็จแม่ ตอนนี้เรามีความสุขดีเพราะว่านางแก้วไม่อยู่อย่าไปพูดถึงนางแก้วหน้าม้าเลยเสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง
พ่อสบายดี
มาแล้วครับ
ก็บอก